วันนี้เรามาเก็บผักขมไปแกงกันเนาะ นี่เลยค่ะ อันนี้จะเป็นผักขมต้นใหญ่มากนะคะ แบบสูงท่วมหัวเลยอะค่ะ อยู่ข้างบ้านนี่แหละ พอเราเก็บไปต้นหนึ่งเอาไว้กิน เนี่ยค่ะ จะเป็นผักขมใหญ่ ตอนนี้ก็เริ่มแตกยอดนะคะ เราก็มาเก็บเอาไปแกง วันนี้เราจะแกงผักขมกันละค่ะ แต่วันนี้เราขอเด็ดยอดผักขมก่อนเนาะ เนี่ยค่ะ เราก็เด็ดเอาใบอ่อนๆนะคะ ค่อยๆเด็ดไป ต้นผักขมต้นนี้เขาก็มีหนามนะคะ ไม่ใช่เขาไม่มีหนามนะ แต่เราก็ค่อยๆเก็บไป ก็จะประมาณได้หม้อแกงหนึ่งละค่ะ ต้นเดียวนี่แหละ เนี่ยนะคะ ที่เขาว่าผักขมต้นสูงมาก สูงท่วมหัวป้าเดียอีกนะ สูงมาก เนี่ยค่ะ ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลย อันนี้ป้าเดียไม่ได้ถ่ายเต็มต้นให้ดูนะคะ เพราะป้าเดียมือหนึ่งอะเก็บผักอีกมือหนึ่งอะถือกล้อง มันก็เลยไม่ได้ถ่ายต้นให้ดู แต่จะมีภาพนิ่งให้ดูนะคะ ต้นเขาจะสูงมากเพื่อนๆ เนี่ยสอยต้น ตอนนี้เราต้อง เอ่อ สอยต้นผักขมกินแล้วค่ะ ผักขมสูงมาก อันนี้จะเป็นผักขมพันธุ์ใหญ่อะ ที่ใบเขาใหญ่ๆอะค่ะ ผักขมนี่ก็มีคุณค่าทางโภชนาการนะเพื่อนๆเนาะ อืม เขามีคุณค่าทางอาหาร ผักขม เนี่ย วิตามินสูง เนี่ยค่ะ เนี่ย เริ่มจะ เริ่มจะเตียนเยอะขึ้นละ เนี่ยนะคะ ต้นผักขมเนี่ย เริ่มจะได้เยอะแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ ก็กะว่าจะได้หม้อแกงหนึ่งแหละ ต้นเนี้ยค่ะ นี่จะเป็นเก็บผักขมนะคะ ไม่เห็นหน้าป้าเดียเห็นแต่แขนก็พอเนาะ นี่เลย เก็บผักโขมกัน แต่หนามมันเยอะค่อยๆเก็บค่ะเพื่อนๆ เก็บมือเดียวเนี่ยแหละต้องค่อยๆเก็บ เนี่ยค่ะ หนามมัน หนามมันก็แหลมอยู่ คม หนามเขาจะคม ผักโขมต้นใหญ่มาก แต่ก็ต้นเดียวก็แกงหนึ่งละค่ะ เก็บไปต้นเดียวก็พอ ต้นนึงก็แกงหนึ่ง นี่เลย ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวแกงกันเนาะเพื่อนๆเนาะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะที่ชมคลิปป้าเดียขอบคุณมากค่ะ